สานฝัน passion ใครที่อยากเป็นทนายความ ผู้พิพากษา อัยการ หรืออาชีพในสายงานกฎหมาย พาน้องๆไปสัมผัสประสบการณ์ในศาลจำลอง ที่คณะนิติศาสตร์ม.กรุงเทพ กับงาน BU Open House 2023 กันครับ ยกศาลจำลองมาให้น้องๆได้เห็นกระบวนการในชั้นศาลเพื่อให้น้องๆเข้าใจกระบวนการวิธีพิจารณาคดีแบบสมจริงสุดๆครับ พร้อมร่วมพูดคุย แชร์ประสบการณ์จากรุ่นพี่ศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จในวงการกฎหมายมากมาย ให้น้องๆเห็นภาพการทำงานได้ชัดเจนมากขึ้นครับ
ทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ยเขาจะจัดการดูเขาจะมีอาจารย์พิเศษ ซึ่งอาจารย์พิเศษเนี่ยก็จะเป็นอาจารย์ภายนอกที่เป็นผู้พิพากษาหรือว่าเป็นพนักงานอัยการเข้ามาสอน ซึ่ง มันจะเป็นประโยชน์โดยตรงตรงที่สามารถนำไปใช้ต่อยอดในการเรียนในชั้นเนติบัณฑิตได้
ใครที่มีความฝันอยากจะเป็นผู้พิพากษาหรืออัยการ หรือมีเป้าหมายที่จะสอบเนติบัณฑิตนะครับ โดยเฉพาะเลยเส้นทางสายเนี่ยนิติศาสตร์ม.กรุงเทพอ่ะสามารถส่งให้พวกน้องๆอ่ะไปยังเป้าหมายได้อย่างง่ายดายแน่นอน
คณะนิติศาสตร์ม.กรุงเทพพี่ขอบอกตรงนี้เลยนะว่า คณะนิติศาสตร์ของเราอาจารย์ใจดีทุกคนกฎหมายนี่ไม่ใช่เรื่องยากและที่สำคัญนะ สมัยนี้ทุกคนต้องรู้กฎหมายมีกฎหมายติดตัวไว้นะครับผมเป็นความรู้ไว้ทีนี้เราก็จะแบบว่าไม่ตกเป็นรองใครแล้วก็ได้เปรียบอย่างแน่นอนครับ
ก้าวสู่การเป็นนักกฎหมายยุคใหม่ ตามโลกให้เป็น และทันต่อการเปลี่ยนแปลง ต้องคณะนิติศาสตร์ม.กรุงเทพนะครับ